สวัสดีครับจาก King goods shop นะครับ นี่ครับนี่คือพัดลมที่แบรนด์ของไทยส่งออกต่างประเทศนะครับ มันคือแบรนด์ Venz นะครับที่เราขายดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นตะกร้าหวายนะครับ มีแบบตั้งพื้นนะครับ รุ่น linear นะครับ รุ่น rattle fan นะครับที่เป็นตะกร้าสานด้วยหวายนะครับพัดลมที่วัสดุดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับหรืองานประกอบนะครับ อยากให้ทุกคนมาช็อปกันนะครับ ได้เลยพร้อมส่งนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายชัดเจนนะครับในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ใครสนใจรุ่นไหนนะครับฝากติดต่อผ่าน King Good Shop ได้เลยนะครับ นี่คือตั้งโต๊ะมีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ พัดลมเพดาน พัดลมด้านข้าง พัดลมสามขา มีเลยนะครับ พร้อมส่งทันที เอาไปไปกับสีได้นะครับ ประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ของศูนย์ไทยนะครับ สั่งซื้อได้เลยจ้า ไปแล้วจ้า ว้าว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 